ทีมงานหาของ ที่ร่างกมอง
คะยอคะแย
เรื่องแย่
ครับสวัสดีครับวันนี้ พุทธพันหม่องครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่เบ็ดกันครับ ใส่เบ็ดเอาปลาครับวันนี้ได้เบ็ดมาใหม่ครับ ไปดูกันครับ นี่แหละครับอาวุธของเราครับถอยมาใหม่ๆเลยครับเนี่ย มัดหนึ่งสิบอันครับ สี่สิบบาทครับสี่สิบบาท แถวบายพาสครับ นี่เบ็ดจะเป็นตัวลักษณะนี้ครับ มัดมี เดี๋ยวผมดึงมาให้ดู พันตุ๋ย แกะหน่อยนี่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดินี่ นี่ครับ
เขาเรียกเบ็ดอะไรนะเบ็ดลาว
ไม่เบ็ดปักนี่แหละ เบ็ดปักครับเอามาหนึ่งครับนี่จะเป็น
แต่คนแกะไม่ใช่ลาวนะครับ
นี่ แล้วเราจะมาชมครับนี่หนึ่งอันครับมันจะเป็นเบ็ดลักษณะนี้ครับมัดมาเลยมีที่เกาะตะขอครับ ตะขอนี่ก็ นี่ครับน้อยๆครับ เราจะไปใส่เบ็ดครับวันนี้ครับพร้อมไหมพันตุ๋ย
พร้อมครับ
นี่ครับ แล้วเหยื่อเราครับเหยื่อเรานี่ได้ได้นี่ครับน้องหมึกครับน้องหมึก เอาปลาหมึกครับ ปลาหมึกแห้งครับ เดี๋ยวเราทำกันนะครับ เอาปลาหมึกมาซอยครับ เอาครับมาดูการทำเหยื่อครับน้องหมึกครับโอ้ยคันยุงกัด หมึกก็ไม่ใช่หมึกใหม่นะครับหมึกขึ้นลาครับ <laughs> ปลาหมึกมันขึ้นลาครับ เอามาก็นี่ครับนี่ครับมาทำอย่างนี้ครับนี่ หั่นครับหั่นทีละตัวดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวย นี่ หั่นเป็นเป็นแถวเป็นแนวยาวก่อนนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋ากะว่าเกี่ยวเบ็ดแล้วมัน อันนี้ทนดีครับ ตก ทนดีครับ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าครับนี่ นี่แล้วเราก็จะไปเกี่ยวเดี๋ยวมันจะเหยื่อพวกนี้ทนนี่ครับ มันจะ อยู่ได้นานครับ ปลาเล็กปลาอะไรมันตอดมันก็ไม่หมดครับ อ้าว นี่วิธีการหั่นครับ อืม หั่นเป็นแนว ลูกเต๋าครับ ใครมาครับ
ผ่านไหนผ่านพจน์มาครับ
ผ่านพจน์สวัสดีครับ
ผ่านพจน์พันติ
ผ่านพจน์พันตินี่พอดีเลยช่วยกันใส่เบ็ดเนี่ย นี่เนี่ย พอดีเลยใส่ใส่ใส่เบ็ดใส่เบ็ด ปลาหมึกขึ้นลาเลย นี่ครับนี่ครับ นี่มีผู้ช่วยมาครับ นายพรานของเรามาช่วยแล้วครับ นี่ อ้าวพร้อมยังครับ ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าวะ
ได้อยู่กำลังพอดี
มันมันยาก ปลาหมึกขึ้นลา
ขึ้นลา เอาหนวดไว้เลยเอา
ปลาหมึกขึ้นลาเลยเนี่ย
ร้อยผมนี่แหละร้อยยี่ห้านะเข้ามา
เราจะทำ ใส่เบ็ดแล้วเหรอยังไม่ได้มีภาพที่พันกรอบเลย ใส่กองใส่จานครับครับเลยเหรอ
โอ้ปลาหมึกชื้นครับสมพอเป็นลาครับซื้อมาแล้วยังไม่ได้กินเลยครับเป็นลาก่อนครับ เป็นลาเลยต้องไม่ทิ้งครับเราเอามาเป็นเหยื่อครับ อ่าเรียบร้อยครับ
ทำไมเป็นลาก็เสร็จคนก่อนนะครับ
อ่า
อย่าเก็บเรา
ไปเรียบร้อย หวาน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 อ่าเดี๋ยวก็ต่อไปก็ใส่ถุงครับ แล้วเราก็จะไปบ่อกัน อืม อ่าโอเคครับขอล้างมือก่อนนะครับกลิ่นดีครับ อ่าเตรียมพร้อมนะครับนี่ทั้งเหยื่อทั้งเบ็ดพร้อมแล้วครับสามสิบคันครับ โอ้มาเจออะไรนี่ครับโอ้โห อันนี้พานหนอมโปรเจกต์ใหม่อะไรนี่ครับเนี่ย พานเปาอันนี้อะไรนี่
ไอ้โง่ครับ
ทำโง่นี่ทำโง่ไปดักปลานะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ตะข่ายนะครับอันนี้ทำขึ้นโครงไว้ก่อนทำบ้านให้ปลาอยู่ครับ
เดี๋ยวเปิดในมอง
อันนี้ทำบ้านทำบ้านให้ปลาอยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็จะมา ดูผลงานครับชิ้นต่อไปครับตอนนี้ทำทำบ้านให้ปลาครับพันหนอม
ที่เลย
โปรเจกต์ให้ปลาหลอกล่อให้ปลาเข้าครับ แต่ปลามันเข้าทำตะข่ายแล้วทำโง่ทำให้มีทางเข้าแล้วออกไปได้ครับ รอชมครับอ้าวครับนายพรานไปพร้อมยังไป นี่ลุย มาแล้วครับเดินทางไปบ่อครับ อ่า ถึงบ่อแล้วครับ ฮะ
ได้มาเต้นนี่
ทำไมนะ
รับมาเต้นตรงนี้เลย
เออ นู่นครับนี่บึงนาครับเดี๋ยวเดินไปเช็คน้ำก่อนครับน้ำ ล้นปากท่อหรือเปล่าครับน้ำไหลหรือเปล่าครับ โอ้โหน้ำไหลครับ ปลาขึ้นมาเต็มหมดแล้วครับทุ่งนาเนี่ยครับ เราไปดูขาออกนะครับ อืม ปลามันก็อยู่ในนี่ครับ แต่มันรกไปหน่อยครับ เราไปใส่เบ็ดดีกว่าครับปลาใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกไปแล้วเนี่ย
เออให้ปลาอะไรวะ ใส่เลยดิ
ไม่รู้ปลาอะไรมันออก
โอ้ปลาเฮ้ย กดหรือเปล่าวะฝูงปลากดหรือเปล่าวะ
ออกไปเมื่อกี้
จัดพื้นที่หน่อยเผื่อมันติดแล้วมันจะไม่ไม่ต้องพัน
น้ำแบบเพื่อมเลยเนาะแสดง
เออ
ปลาอยู่ในนี้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างในหรือเปล่าเฮ้ยนั่นน่ะ
แหละอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ย เป็นฝูงเลยนะเฮ้ย
เนี่ยมึงหมุนปลาขนาดมึงวะ
เออไปดูดิปลาดูดิ ปลาอะไรวะใส่เบ็ดครับ
เกี่ยวเยอะมั้ย
นี่นะครับแอบนอนอยู่นี่ครับไอช่อนน้อยไอช่อนน้อย เห็นไหมครับไอช่อนน้อยนี่ นี่ไอช่อนน้อยครับไอช่อนน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมากินยังไม่ได้เวลาไปก่อน มีแน่ๆครับ น้ำมันล้นครับ น้ำขังครับ เราชมผลงานครับนี่ครับโอ้โหเม็ดขึ้นเลยครับนี่พันตุ๋ยใส่เหยื่อครับพันเปา เป็นคนลงครับ ตอนหลักอยากแบกหญ้าลงแต่ขี้ข้านให้คันวะ
ที่วิ่งแปลกอยู่
เออแถวนี้แหละใส่เลย
เอาวางไว้ใจใหญ่เลยอ่ะ
อืม
เอ้ยหมดแดงกัด
นี่ตรงนี้อีก โอ้โอ้โอ้ นู่นนะครับน้ำแดงเงี้ยครับปลา เนี่ยน้ำขึ้นมามันขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยแถวเนี้ย นี่ครับ ตอนแรกว่าจะแบกหญ้าเข้าไปมันรกโคตรครับไม่ไหว นี่การใส่เหยื่ออย่างเชี่ยวชาญครับ นี่พันตุ๋ยครับ
ใส่มั่วครับ
โผล่ให้แต่ขอเบ็ดมันโผล่เลยเด้อ
เสียงแม่งกินอยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ย
นี่ครับ
เฮียติดแล้วล่ะ
ยอด
ติดแล้ว
ได้ปลาแล้วครับ นี่ลงขอบขอบนี่ใส่ไปเลย นี่พันตุ๋ยเกี่ยว เหยื่อให้ดูนะครับนี่โชว์การเกี่ยวเหยื่อครับพันตุ๋ย นี่ครับ เอาคันปลายเบ็ดให้โผล่หน่อยครับ นี่เดี๋ยวพอมันโดนน้ำก็จะตึงขึ้นมาครับ
โอ้ อื้อหือขาลาย
แล้วก็จะมาคาบยุงเยอะครับ เลยลงไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย หาหนองทุกอย่างวันนี้คืนนี้ได้ดูผลชาร์จแบตไว้เลยครับ
ปลามันไม่แต่ตรงไหนครับป้า
ปลาขึ้นมากินข้างฝั่งเนี่ย
ใช่ มันขึ้นมาหาน้ำใหม่ครับ ปลาจะขึ้นมาจากบ่อใหญ่เนี่ยครับ ปักทีๆเลยแถวนี้ อืม มันได้กลิ่นแต่มันก็มาของมันเองแหละ วันนี้ทำไว้สามสิบคันนะครับนี่ไม่ใช่ทำครับซื้อมาครับ คันละสี่บาทครับทำเอง เหลาก็จะหาไม้ไผ่มาเหลาครับ ซื้อเอาเลยครับ ทานหมองช่วงนี้ขี้เกียจครับ
ขันหม่องเริ่มรวยแล้วครับ อะไรอะไรทุกวันนี้ก็ซื้ออย่างเดียว
ไม่รวยก็ขี้เกียจครับสองอย่างครับ แต่เห็ดก็เยอะนะครับป่านี้ครับ เนี่ยน้ำมันขึ้นไปหมดเลยครับหญ้าแถวเนี้ย แต่เรายัง เนี่ยโอ้โหเลยพันเป้าเนี่ยข้างหน้าหน้าเนี่ยบางเลย ขึ้นมากินหมดแหละ เออ ปากเลิกหน่อยนะครับเผื่อมันเจอตัวใหญ่ มันมาหมุนซ้ายหมุนขวาแถวนี้ครับ คันเบ็ดปักลงน้ำหน่อยก็ได้หรอเฮ้ย ลงลึกๆหน่อย ตัวใหญ่มันอยู่ลึก
หากินมาฝั่งเหมือนกัน
ๆอ่ะ
แต่ตอนได้หากินละฝั่ง
อืม
ตอนคืนมันกินละฝั่ง
ถ้าไม่มีใครกวนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาครับ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับนี่ โอ้โหเฮ้ยตรงนั้นนี่นู่นนะ
โอ้โหคนหนุ่มมาสวย โอ้ฟันขาวหมดแล้ว
ไป ทางนั้นก็ไปเข้าไปในบ่อนั่นคืน อ่า
ไอ้นั่นก็ได้มาสนุกไปแทงกันไหนอีกเนี่ย
อืมทางมัน แถวนี้ไหม นี่ครับ
ไม่บอกข่าวปลาเถอะเว้ย
ปลาดิ โอ้ขึ้นอีกแล้วครับ
ข่าวปลา
อืมเฮ้ย เนาะ
ข่าว
หึ่มเลย ปลาปลาเยอะครับมันขึ้นมาเล่นเนี่ยคาวโอ้โห แตกตื่นเลยครับ
ข่าวปลา
เอาทีๆเลยเฮ้ยตรงนี้เฮ้ย เนื้อปลาตายไปตรงนั้น
ไม่ตายแล้วครับข่าวปลาทดนู่นแหละ
ขาวขาว ไม่ใช่ปลาตายนี่ขาวขาว นู่นข้างหน้านะเฮ้ย
โอ้ปลาไม่ตายตัวใหญ่เลย
เออ จะโดยโดกัดว่ะ
ตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่
อืมปลานิลครับ
ดูนี่ดูกัน
เลยตรงนี้ทีๆเลยนี่ กะว่าทำติดแล้วไม่ไม่โดน หนามโดนอะไร ลากไปพันขาด
อยู่ที่นี่
ลากลงไปได้นั่นน่ะคันเบ็ดเนี่ย
คิดกุ้งเหมือนเนี่ย ต้องมาดู
อืมพักเลย อ้าวเมื่อใส่เบ็ดไปแล้วก็ก็ต่อไปก็เป็นไปเปลี่ยนเหยื่อครับเช็คเหยื่อครับ ยามเบ็ดเช็คเหยื่อครับ นี่ครับ ยามเบ็ดครับเช็คเหยื่อครับ ประมาณทิ้งไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงครับแล้วก็ไปใส่ใหม่ครับ เออไปใส่ไปใส่เหยื่อใหม่ครับ
แต่ตามจริง
มาแล้วครับฟันมองครับ พานมองพร้อมลงบ่อยามเบ็ดแล้วครับ อ่านำพานเปานำมาเลยครับใส่ตรงไหนไปบ้างครับ เหยื่ออะไรครับเหยื่อ เหยื่อเหลือไหม
เหลือครับอันนี้
หนึ่งหนึ่งคันครับ เหยื่อเหลือครับ เพิ่งใส่มาเย็นครับ สามสิบหลังครับ แต่มันยังไม่ข้ามคืนครับอันนี้มาตรวจก่อนครับ
ไม่คิดจักหลังครับ
เฮ้ย
โอ้
เสียง
โอ้ไอเวนนี่แม่ง หอยเด็ก
ยังว่า เอามาโชว์นะครับหอยเราดูครับ เปลี่ยนเหยื่อไหม
แม่งกวนส้นตีนนะมึง
ไหนโชว์กล้องหน่อยครับ
ดูเอาปลา ไอ้คนตรุก
ไหน ไหนไหนไหนโชว์กล้องหน่อยครับนี่เหี้ย มากิน
เยี่ยมไหม
อร่อยแสดงว่าเหยื่ออร่อยครับ มันหอย ตัวแรกหอยก็มากินแล้วครับ
ไม่อย่างควร
แสดงว่าเหยื่อใช้ได้ครับแสดงว่ามีคนสนใจ
ไอ้ที่เรียกมันปลาโดดแล้วนกพี่ถุยเหรอ
ไม่ใช่หอยนี่นี่
อืมปลานี่นะครับปลาเป็นปากปลานี่ แม่งงอ
อ้าว
จ้าไปตุ่ม ลวกกิน ฝั่งซ้ายพี่อันนี้
ไหนครับ
ทำไมนอกของคุณ
ไอเบนตะไลกำลังจะมาแล้ว
อะไรหอยเนี่ย
สองตัว
ไหน
ไปกำลังจะมาหามันแล้ว นู่นสิ
เอา เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ปลาไง หยิบมาเด้อ
นี่ปลาเข็ม หอยกำลังมานะ
แสดงว่า ปลาหมึกครับหอย
หอม
หอยปลาหมึกมันชอบครับ เอาสัง
ไหนอะเที่ยงมันมีปลาวิ่งขึ้นมาพร้อมไหม
ตอนนี้ได้ใส่ไว้ไหมครับ
ใช่ไหนเอานะ ปลาวิ่งเหรียญเนาะ
ฟังไว้นะพี่
อ๋อ อันนั้นมันดีไงล่ะ
ฮะ ไม่ใช่มันเด้งไหน
ไม่ปลาสอดมัน
ไหน
มันใหญ่
เหยื่ออยู่ไหม
อยู่
นี่หาหน่วยนำครับ เดี๋ยวคือ
เข้า ตาย
ไหน
ตายเครียดหรือตายกด
ไหน
เมื่อกี้พอพี่ไม่เห็นตายเลย เมื่อกี้พอยกไฟพี่ดู
อืมเอาเขียดใส่เลย
ที่ ยกไฟ ที่ตาย
มีอะไรมาเข้าใกล้ไหม
มุมนี่เนาะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อยู่ครบมั้ย
ไว ต้องใช้เวลากว่าปลาหมึกจะอ่อน
เห็นไหมพี่ อยู่ครบไหมนะ
เป็นไงด้วยทางนู้น อยู่ครบไหม ใช่มันลากเบ็ดไปเลยนะ
เฮ้ยนี่นี่นี่
ติดไหม
ลอย
เฮ้ย
ลอยลอยทำหรือเปล่า
เฮ้ยมันทำไมมันไปงั้นวะ สายเบ็ดมันไปงั้นเหรอ โอ้โหเฮ้ยมันดีดไปงั้นเหรอวะ
แล้วมันต่อดินะ แล้วพอหย่อนไว้ในรูนั่นน่ะ
เออ
มันอยู่เลย
เอาลงคืนไปไปคืนพี่ แล้วเหยื่อมันแข็งตอนนั้นเรามันตอด
มันเริ่มอ่อนแล้ว
เรามันคือตอนอ่อนนี่ ไม่มี
โน่นครับบอครับ ไปครับ ตอนนี้ไม่มีเนาะ มันครบสามสิบคันแล้วนี่วะทำไมมัน ไม่นี่หรอวะ
อ่านี่ไง
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันรู้ไปแล้ว
ฮะ
มันรู้ไปแล้ว
เออเออ น้ำ
<laughs>
อะไรรุด
ปลา
มันอยู่ไง
เรามองไม่เห็นตัวปลานี่ตัวติดเดียวนี่
ไหนวะ
หนังกระติกยิงหัวแม่งเลย ไปไหนล่ะ ในพี่นุ้ยขอละเอียดเลย ปลาช่อนน้อยครับรุ่นนิ้วโป้ตีน
โอ้รีบกินอะไรขนาดนั้น นู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว
แม่งกินนี่พอแม่งนอนฝ่อเลยนะน่ะ
ช่อนหรือกบทำไมมันว่ายกันวะ
ปลาช่อนครับ มันยังว่าอยู่ทำไมตัวมองหาเหยื่อนี่ไม่เจอ โอ้ไม่เจอตัวหัว เบ็ดมันตัวน้อยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่เห็นมีเหยื่อวะ
นี่ครับเหยื่อ
อ๋อ
มันยังว่าอยู่มองหาไม่เห็นลงมาแม่งนอนฝ่อซะด้วยนะ กินนี่พอนอนฝ่อเลย
นี่ก็ยังอยู่ครับ
ถ้ามึงไม่ไปเมื่อกี้มึงหัวแบะมึงติดยิงแม่ง ปลา กินลึกๆครับดูแล้วนะ
เนาะ
แวะไว้
อันนั้นอะไรขาวๆคือเนี่ย นู่นน่ะ อะไรลอยอยู่นะ
กินไม่พอแม่งนอนฝ่ออีก
มันลองปลามันนิ่มหรอวะ
มันอยู่อุ่มกวน
พันหนอมไปไหนครับพันหนอม ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ รอติดตามตอนพรุ่งนี้ครับนี่ตอนนี้ มาเช็คดูเหยื่อเฉยๆครับ แสดงว่าได้ผลครับหอยยังชอบ พรุ่งนี้นะครับรอติดตามต่อนะครับ อ๋อนี่โพดปวกอะไรนะครับ
ไปคิดเหลืองมากๆ
แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
ต้องไปคิดเหลืองมากๆคุณ
รอดูตอนชมตอนเช้าพรุ่งนี้ครับครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับยามเช้าเราก็มาดูเบ็ดที่ปักไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ดูครับผลงานจะเป็นยังไงครับ เอา อันที่หนึ่ง เงียบครับ ที่สองเงียบครับ สามเงียบครับ เอ้าไม่เห็นมีปลากินเลยครับ อย่างนอกคือเงียบแท้ อันนี้ที่ว่ามีการตอดนะครับ เงียบครับ ทำไมไม่เห็นมีปลาตอดเลยครับปลากินเลยครับ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นต่อครับ ตรงนี้ไม่มีครับ แล้วปลาหมึกของเรามันแห้งไป ต้องรอมัน ต้องรอมันเปื่อยหน่อยครับ ยังนิ่งสนิทอยู่ครับ อะไรนะครับผมผมขาว แตงโมครับ แล้วก็นิ่งๆครับ อาจยังไม่เปื่อยดีครับปลาหมึก อ๋อเรียบร้อยครับไม่ติดข้างหลังครับ นิ่งสนิทเลยครับ สงสัยปลาหมึกมันยังไม่แห้ง เอ้ยมันแห้งไป รอมันโดนน้ำแล้วมันตึงหน่อยครับ เสียงใครมาทำอะไรครับไปดูครับ อ๋อพันเอาออกไปเล่นน้ำครับ ไปแล้วครับ เอาครับเดี๋ยวเราต้องกลับไป วางแผนไหมครับตอนเย็นต้องเปลี่ยนเหยื่อครับอาจจะใช้ไส้เดือนหรือว่าอะไรหรือว่า แต่ปลาหมึกมันทนดีครับปลาหมึกแห้งมันทนดีครับ แต่ปลายังไม่กินครับ เดี๋ยว รอชมนะครับตอนเย็นเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับครับผมครับสวัสดีครับฝากทีมงานพรหมองนะครับสวัสดีครับ
ที่มาหาหอง ที่ร่างตามอง
คะยอคะแย
ดอกแร่